สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 นะคะ วันนี้พบกับคุณครูขวัญสุดาสกุลทองในวิชาประวัติศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงเรียนอยู่ที่เรื่องของสัญลักษณ์ชาติไทยนะคะ บอกความสำคัญของเพลงชาติไทยค่ะ ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทย ดังนั้นเพลงชาติไทยก็เช่นเดียวกัน เพลงชาติไทยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของไทย และเป็นการปลูกฝังให้คนไทยเกิดความสามัคคี รักชาติ และยอมเสียสละเพื่อชาติ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของเพลงชาติไทยกันนะคะ สำหรับใบงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้ 29 พฤศจิกายนนะคะ ให้นักเรียนบอกความสำคัญของเพลงชาติไทย ซึ่งคุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในใบงานได้เลย ส่วนใครที่ไม่ได้ใบงานก็ให้จดลงในสมุด แล้วก็ระบายสีรูปภาพข้างล่างให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ